นะวันนี้คุณครูเตรียมมาท่าหนึ่งใครๆก็ทำได้นะคะทำแล้วรับรองจะแบบเดินหรือว่านั่งเนี่ยสง่าผ่าเผยเลยคุณครูช่วยสาธิตนิดนึงได้ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะ บิดขี้เกียจแบบสวยๆ
น่ะ
อ่าแต่ทีนี้ขออนุญาตยืนนิดนึงนะคะ
love ที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะเป็นอย่างนี้ คือให้หันทางดูทางด้านข้าง เวลาที่ยืดไปก็เอ่อความกว้างของยางยืดประมาณหนึ่งช่วงไหล่ก็พอค่ะ หรือว่าเดี๋ยวมันจะยืดตามที่เรารู้สึกว่าไม่ได้นะคะ
อืม ค่ะ
คนที่รู้สึกว่าไหล่ติดมากก็ต้องกว้างนิดนึง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยกขึ้นไปแบบนี้ปกติถ้าเกิดคนไหล่ติดเขาจะยกได้แค่นี้
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามเอ่อรักษาร่างกายงอเข่านิดนึงเก็บหน้าท้องนิดนึงแล้วยืดแขนเขาค่ะไปทางด้านหลังของตัวเรา
ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าเป็นไปได้อยากไม่ให้ไหล่ติดก็คือแยกให้กว้างนิดนึงแล้วเราเลยไปทางด้านหลังปึ๊บแล้วยืดไปหมุนถ้ายังไม่ได้อีกก็ขยับไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ยืดไปทางด้านหลัง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ปึ๊บตรงนี้จะช่วยยืดหัวไหล่แล้วก็ปกติอย่างที่บอกค่ะเวลาเดินไปปุ๊บทำงาน สวัสดีค่ะ
เอาไหล่ห่อเลย
ใช่ค่ะพอเรามาปุ๊บเราฝึกทุกวันนะคะมันก็จะมีการเอ่อเก็บหน้าท้องเวลาเราเดินเราก็ใช้แบบนั้น
ค่ะ อ๋อ
และอย่างที่บิดขี้เกียจก็คือพอหันมาปุ๊บอืมบิดไปช้าๆยืดแต่ว่าให้เข้าไปทางด้านหลังนิดนึงยืดไป
อืม
สวยๆที่เอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องบูมคะ
ค่ะ
ขนาดน้องบูมนั่งอยู่ยังดูทำไมได้สักท่าเลยนะคะ
หนูอยากลองทำแต่หนู
ลองสักลองสักหน่อยไหม
พยายามทำตามทุกท่าเลยค่ะ
หนูหนูไม่ค่อยกล้ายกจักรแล้ไม่แน่ใจว่ากลัวมันแบบ
ท่าที่ช่วยให้เราออกกำลังกายได้ครบทุกสัดส่วนเลยตั้งแต่คอลงมาถึงปลายเท้าเลยใช่ไหมคะคุณครูเริ่มเลยท่าแรกช่วงแรก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่วันนี้เราขอประมาณสามท่าก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นท่าเอาผู้หญิงเนาะ
ผู้
ค่ะ
อกก่อนอกเป็นเรื่องสำคัญ
หญิง
ใช่
อก
สำคัญม
ค่ะ
หัวไหล่อ่า
าก
ค่ะ
ทีนี้เราก็จะใช้ยางยืดนะคะพาดไประดับอ่าใต้รักแร้ของเราเลยระดับอกของเราอะค่ะแล้วก็จับคุณน่าลองทำไหมคะ
ค่ะ
โอ้ลองค่ะดี
อ่าได้เนาะ
ค่ะ
มากที่สุด
อ่ะค่ะขอเส้นหนึ่งอ่า
พี่นีน่าสีม่วงไหมพี่นีน่าแข็งแรง
ทำไมโกรธพี่นี่อ่ะไป
อุ้ยไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าให้พี่นีน่าทำคนเดียวข้างหลังคะข้างหลังทำด้วย
ไป เออเออข้างหลังนะคะโอเคค่ะ
อ่าค่ะพาดไป
ห้ามห้าม
อ่ะ
ข้างหลังเราเลยค่ะแล้วก็อยู่ใต้รักแร้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็จับ
ใต้รักแร
ถืออย่างนี้
้
ทีนี้ข้อควรระวังของเขาก็คือจับให้มั่นจับให้แน่นอ่า
จับ
เดี๋ยวดีด
เอาเอา
ให้แน่น
คนข้าง
ตรงปลายก่อนเราตรงปลายก่อนเอาตรงปลายก่อนอ่าแล้วก็คว่ำมือค่ะคว่ำมือ
ตรงปลายนะคะ อ๋อตรงปลายจะได้ไม่ไม่แรงยึดไม่สูงมาก
ใช่ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันเบาจริงๆเราค่อยขยับเข้ามาค่ะปุ๊บแล้วเราแยกเท้ากว้างนิดนึงเก็บหน้าท้องหน่อยนึงงอเข่าหน่อยนึงก็ได้ค่ะเพื่อป้องกันไม่ให้หลังแอ่นทีนี้เรากางแขนอยู่ลักษณะนี้คว่ำมือไว้ค่ะอ่ะแล้วก็ย่อเข่านิดนึงค่อยๆเหยียดออกไปเลยตรงๆอ่าทีนี้เราค่อยๆแยกออกไปปุ๊บให้ข้อศอกเราประมาณเก้าสิบองศาก็ได้ดีค่ะแล้วค่อยๆเหยียดออกไปค่ะแบบนี้
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับคืนมาอ่ะแล้วค่อยๆเหยียดกลับคืนไปปึ๊บเหยียดแขนให้ตึงเลยได้ไหม
เฮ้ยเหมือนเล่นเครื่องอยู่เลยอะ
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าหนักเกินไปมันสุดแล้วนะคะก็ขยับมาให้สุดแต่ว่า อีกทีหนึ่งก็คือจับให้มั่นใจว่าจะไม่ดีดตาเรา
อ๋อ ต้องให้แน่นนะ
อ่าข้อควรระวังทีนี้มาเอวห่วงยางที่เราสะสมไว้แค่ปีสองปีอ๋อ
ค่ะเอว ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่
โอ๊ยพี่นีน่าสะสมมาเป็นหลายสิบปีแล้วค่ะ
สั่งมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
อยากกำจัดเหลือเกิน
ทีนี้ เดี๋ยวเอ่อของ
ค่ะ
ต้องต้องเป็นสองข้างถ้าอาจจะถอดรองเท้าก็ได้ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ดึงขึ้นมายืดขึ้นมาแค่นี้ประมาณหนึ่งช่วงไหล่แล้วก็
สองข้างเลยนะคะ
โหพี่น่าเจ๋งอะ
ทีนี้เหมือนเดิมค่ะความหนักความเบาก็คือถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันหนักมากเราก็ขาแคบนิดนึงแต่
ออกกำลังกายด้วยส้นสูง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
พี่น่าคะ
พี่นะ
ดึงขึ้น
ได้
ออกกำลังกายด้วยส้นสูงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เก่ง
จริงๆไม่
แล้วก็
มาก
ควรนะคะ จริงๆไม่ควร
อ่ะยืดไว้แค่นี้ค่ะยืดอกเก็บหน้าท้อง
ขอโทษนะคะคุณครูคะข้างหลังคะ
ข้างหลัง
ทำไมนั่งเฉยล่ะคะ
นี่ของหนูของหนูของหนูเป็นเท่าไหร่
หายใจเข้านะคะหายใจ
เหรอ
ค่ะ
ออกแค่แค่เอียงไปทางด้านข้างแล้วเก็บ
หน้าตาพี่น่าโกรธแค้นมาก
อ่า
หน้าท้องด้วยค่ะ เก็บหน้าท้องด้วย
เร็วๆพวกเราช่วยกันหน่อย
เก็บหน้าท้องด้วย จากนั้นค่อยๆมาค่ะ
อ่า
หายใจเข้า
ค่ะ
หายใจออกค่ะ เก็บหน้าท้องด้วยแล้วเอียงลงไปอ่าแล้วดึงไว้นิดนึง
ค่ะ
ให้รู้สึกตึงที่ช่วงเอว อย่าลืมว่าหน้าท้องของเราทำงานอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆลงไปค่ะ แบบนี้แหละข้างละสิบนะคะ อันนี้เท่ากับว่าหนึ่งครั้งเราก็เอียงซ้ายขวายี่สิบ
อ๋อ
อ่าแล้วก็หนึ่งเซตใช
อย่างนี้หนึ่งหนึ่ง
่ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หนึ่งสองนะค่ะ
อ่ะถ้าถ้าอย่างนี้เราจะนับหนึ่งและหนึ่งก็คืออันนี้สิบ
หนึ่ง อ่าท่านี้นี่คือหน้าท้องเลย
อ่ะ ได้บริหารหน้าท้องโดยตรงเลย
อ่า
อ่ะทีนี้เราก็เอียงไปทางด้านหลังปุ๊บเช็คว่าหลังเราจะไม่แอนนะคะเก็บหน้าท้องยืดอกเปิดหัวไหล่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยกขาขึ้นมาประคองไว้แค่นี้ก็พอแล้ว
อ่า โอ้ ค่ะ
แต่จริงๆถ้าลองทำจะรู้สึกเลยว่ามันยากมาก
ใช่ไหม
ค่ะ
เชื่อค่ะ
หน้าขาก้นกล้ามเนื้อต้นขาเราต้องเอ่อควบคุมไว้แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าท้องจากนั้นเราก็คลายอาจจะนับไว้ประมาณสิบก็ได้ค่ะ
อืมโอ้ย
แล้วก็ลงมาแบบนี้แล้วก็ขึ้นไปใหม่
ค่ะ อ่า หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองสาม
สาม สี่
สี่ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้าและสิบค่ะ
สิบ
แล้วก็ค่อยๆวางลง
โอ้นี่เกรงมาก
ใช่
ไม่เมื่อยเลยค่ะคุณครู
เกรงไหมครูขาต้นแขนด้านหน้าไก่มีเยอะแล้วค่ะเยอะมาก
ตรงช่วงโบก อ่า
โอ้ย
ด้วยขอด้านหลังค่ะ
นางงาม อ่ะทีนี้เราก็จะหันหลังให้นะคะ แล้วก็
ค่ะ
จับสมมุติเราจะทำข้างขวา เราถือข้างขวาข้างข้างบนค่ะ แล้วก็ข้างซ้ายมาจับด้านล่าง
ค่ะ อ่
จับล็อกข้า
อ๋อ
า
งซ้ายไว้
ค่ะ
ทีนี้สังเกตข้อศอกของเราให้ชิดกับใบหูมากที่สุด
ค่ะ
ท้องแขนของเราอะค่ะ ให้ชิดกับใบหูมากที่สุด
อ๋อ
อ่ะแล้วเราก็จะยกขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ดึงขึ้นไป จนเหยียดแขนตึง
อือหื
ระวังทีเนี้ย
โอ
อ
เวลาที่เราเหยียดแขนตึงปุ๊บ
้
เราจะดึงแขนออกไปข้างนอก
อ่ะหือ
ให้แขนสัมผัส
พี่นา
ต้นขานะเอ่อต้นแขน
ลืมตัวขอโทษขอโทษ
ต้นแขนของเราค่ะสัมผัสกับใบหูตลอดเวลาค่ะ
คุณผู้ชม sound effect ดังมาก
แล้วก็ดึงขึ้นไปฮึบ
อือ
ให้
ทีนี้ก็
หือ
ตรง
เหมือนเดิมค่ะยางยืดประโยชน์ของเขาก็คือ น้ำหนักเราอยากจะได้แค่ไหน ถ้าเกิดรู้สึกว่าเบาไปแล้วก็ขยับเข้าให้แคบนิดนึง แล้วก็ตรงช่วงท้องแขนค่ะ สัมผัสใบหูไว้แล้วก็ขึ้นค่ะ แบบนี้
ท้องแขน
ค่ะ
โห
เหมือน
สัมผัส
ยาก
กันค่ะข้างละสิบครั้ง
ใบหูโห
ข้างละสิบครั้ง
แล้วก็ทำสลับข้างสามเซตเหมือนกัน
อ๋
โอ้ย
อ่า
วันนี้คุณผู้ชมได้ท่าออกกำลังบริหาร
อ
ง่ายมากเลยนะ
เยอะมากเลย
แค่ดูยังหิวแล้วอะค่ะ
นะ
เนี่ย
รู้สึกเลยว่าออกกำลังกายเยอะมาก
ค่ะ สำหรับใครที่อยากจะไปเรียนนะคะ วิธีการออกกำลังกายกับยางยืดกับคุณครูการนะคะก็ไปกันได้ที่ไหนคะคุณครูสอนเป็นประจำเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ เฮ้ยเหนื่อย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมนะคะสำหรับหนังสือชีวจิต แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ อยู่ที่สถานีพระรามเก้าค่ะ
ค่ะ
ทุกวันศุกร์เลย ยกเว้นวันหยุดที่เป็นนักขัตฤกษ์อะนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีสองอีก สอง เดือนก็คืออีกเดือนหนึ่งเราจะเอ่อเดือนพฤษภาเนี่ยเราจะมีการออกกำลังกายด้วยโยคะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เดือนมิถุนาเราจะออกกำลังกายด้วยยางยืดตรงนี้โดยตรงเลย
อ่า
ซึ่งทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นกิจกรรมที่เชิญชวนทุกคนเล่นฟรี เพราะฉะนั้นใครก็ได้ค่ะเข้ามาเล่นฟรีได้เลย
ค่ะ
อ
ค่ะ
ก็จองกับทางหนังสือชีวจิตอะค่ะ
ืม
อืม ค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะคะ ทางหนังสือชีวจิตนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณครูการมาก ๆ เลยนะคะ คุณครูการกาญจนาพันธรักษ์จากตรีกรการโยคะสตูดิโอแล้วก็หนังสือชีวจิตด้วยขอบคุณมากเลย
ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
โห สุดยอดมากๆนะคะอ่ะ
นะ
ค่ะ
ช่วงหน้าดีกว่าค่ะ ออกกำลังกายกันแล้วนี่นะคะบูก็เลย